อริยวินัยสามร้อยสามสิบเก้า เจ็ดร้อยแปดสิบ ดูกรภิกษุทั้งหลาย อนึ่ง สงฆ์เป็นผู้ใคร่จะทำกรรม คือ ตัชชนียกรรม นิยตกรรม ปัพพาชนียกรรม ปฏิสารณียกรรม หรืออุกเขปนียกรรม แก่ภิกษุณีในศาสนานี้ ถ้าเธอจะพึงส่งทูตไปในสำนักภิกษุทั้งหลายว่า สงฆ์เป็นผู้ใดใคร่เพื่อทำกรรมแก่ดิฉัน ขออาราธนาพระพุทธเจ้า ทั้งหลายมา ดิฉันปรารถนาการมาของพระพุทธเจ้า ดูกรภิกษุทั้งหลาย แม้เมื่อเธอมิได้ส่งทูตมาก็พึงไปด้วยสัตตาหกรณียได้ จะต้องกล่าวไปเมื่อเธอส่งทูตมา พึงไปด้วย ใจว่าด้วยวิธีอย่างไรหนอ สงฆ์จึงจะไม่ทำกรรม หรือพึงน้อมไปเพื่อกรรมสถาเบา แต่ต้องกรรมในเจ็ดวัน เจ็ดร้อยแปดสิบเอ็ด อนึ่ง ภิกษุณีนั้นได้ถูกสงฆ์ทำกรรม คือ ตัชชนียกรรม นิยตกรรม ปัพพาชนียกรรม ปฏิสารณียกรรม หรือ อุกเขปนียกรรมแล้ว ถ้าเธอจะพึงส่งทูตไป ณ สำนักภิกษุทั้งหลายว่า สงฆ์ใดทำกรรมแก่ดิฉันแล้ว ขออาราธนาพระพุทธเจ้าทั้งหลายมา ดิฉันปรารถนาการ มาของพระพุทธเจ้า ดูกรภิกษุทั้งหลาย แม้เมื่อเธอไม่ได้ส่งทูตมาก็พึงไปด้วยสัตตาหกรณียได้ จะต้องกล่าวไปเมื่อเธอส่งทูตมา พึงได้ พึงไปด้วยตั้งใจว่าด้วยวิธีอย่างไรหนอ ภิกษุณีนั้นพึงปฏิชอบ หาเย่อหยิ่งพืชแก่ตัวได้ สงฆ์จะได้ระงับกรรมนั้นเสีย แต่ต้องกรรมในเจ็ดวัน สัตตาหกรณียได้ เนื่องด้วยสิกขามา เจ็ดร้อยแปดสิบสอง ดูกรภิกษุทั้งหลาย ก็สิกขามานา ในสถานีอาพาธ ถ้าเธอจะพึงส่งทูตไปในสำนักภิกษุทั้งหลายว่า ดิฉันเองอาพาธ ขออาราธนาพระพุทธเจ้า ทั้งหลายมา ดิฉันปรารถนาการมาของพระพุทธเจ้า ดูกรภิกษุทั้งหลาย แม้เมื่อเธอไม่ได้ส่งทูตมาก็พึงไปด้วยสัตตาหกรณียได้ จะต้องกล่าวไปยามเมื่อเธอส่งทูตมา พึงไปด้วยตั้งใจว่า จักแสวงหา คิลานภัต คิลานุปัฏฐากนัต คิลานเภสัช จักถามอาการ หรือ จักพยาบาล แต่ต้องกรรมในเจ็ดวัน วันนี้ขอจบไปแต่เพียงเท่านี้ พรุ่งนี้มาต่อ สามร้อยเจ็ดสิบ คัมภีร์มหาวรรคภาคหนึ่ง ในปกที่สี่ครับ